นี่ แอคแอคได้เลยนะ แอคได้เลยครับพี่พายต้องการเก็บภาพครับพี่พายต้องการเก็บภาพ เชด ชอบว่ะ เป็นสามสาขาที่มีคุณภาพมากๆเลยเชดอย่างเยอะว่ะ
เป็นไงทุกคนนี่คือบรรดาลูกแคนนะครับเหล่า ดี ซี ทั้งสามสาขานะคะแต่ที่จริงมีมากกว่านี้อีกแต่ก็อันนี้เป็นบางส่วนที่ว่างนะครับแล้วก็สะดวกมาร่วมกิจกรรมแคนนะกิจกรรมแคนวันนี้นะครับห้องนี้ก็พากันมาทำคลิปปักธงนะคะเพราะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยพอได้ปักธงเจ็ดวันมาเนาะก็เอามาทำคลิปโชว์นะคะปีละครั้งปีที่แล้วเราก็มีนะเออแล้วปีนี้เราก็มีอีกเออมันเป็นช่วงที่แบบว่าลูกแคนสาขา
ครับ คือ
ดี ซี กลับมาอีกครั้งในช่วงที่ทำกิจกรรมปักธงเจ็ดวันพอดีเลยมันเป็นอะไรที่เท่มากเลยครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะและใครที่ผ่านมาดูถึงตรงนี้เนี่ยมีใครอยากเข้าแคนบ้างไหมครับเออตอนนี้สาขาสี่เนี่ยเปิดรับแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นปกแคนสาขาสี่ของเรานะครับและแคนสาขาของพี่พายเนี่ยพี่พายอยากจะบอกกับทุกคนว่าพี่พายเปิดถึงแค่หกสาขาเท่านั้นนะพี่พายบอกเลยว่าต้องรีบกันหน่อยนะคะเพราะว่าแคนแต่ละรอบที่เปิดเนี่ยวันสองวันก็เต็มห้าสิบคนแล้วนะใจอยากเข้าแคนเนี่ยก็ตามไปอ่านรายละเอียดการเข้าแคนที่แอปไดโนเสาร์ได้เลยนะคะหน้า
และ พี่ครับ ใครที่สน ใจที่
TikTok ของพี่พายนะครับกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งแอปไดโนเสาร์ให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วค้นหา ไอ ดี ตามนี้เลยนะคะพี่พายประกาศรับคนเข้าแคนสาขาสี่รอบสองไว้แล้วนะครับรีบหน่อยนะคะเพราะว่าแคนแต่ละรอบเนี่ยวันสองวันก็เต็มแล้วนะโอเคทุกคนพอเราทำคลิปเสร็จกันแล้วนะครับทีนี้แหละมันจะเป็นการวัดฝีมือของเหล่า
นะ
ดี ซี แต่ละคนนะว่าจะตึงกันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์คลิปกัน
ใครเนี่ย
ทีทีให้หนูกลับไปไลฟ์ยัง
เฮ้ยมึงใครเนี่ย ทันว่ะทันว่ะ
โดนใส่ตัว ห้าล้านครั้ง
เอามีตัว
หนูตึงแล้วได้ที่เก้า
เลือดห้าร้อยนี่มันโหดจริงๆ
ตอนนี้โอ๊คอยากบินไปใส่เกมเยอะ
น็อกหนึ่งน็อก <laughs> ชาร์จไม่ตาย